ไม่ใช่ ใครนอกจากเธอ รักเธอสนิทใจ ฝังใจ แต่เธอ เมื่อฉัน รักเธอ รักหมดใจ ชาติที่เธอ เรียกจาง หากเธอจะเป็นสามียากไหม ฉันรักมาจากใจ แม้ไกลสลายใจ เมื่อฉันรักเธอ รักหมดใจ โลกอาจรู้ลา ว่าลายแต่รักฉันไม่เคยจะเปลี่ยนไป ขอมันรักไป จนตายเมื่อรักแล้วรักเดียวตลอดไป
เอ๊
จริงหรือเปล่าเนี่ยที่พูดมาเนี่ย จริงหรือเปล่าที่พูดมาเนี่ย
จริง รักทุกคนเออรักทุกคนเลยสมัครทำไมรักไม่มากันบ้าง ทำไมรักใครสักคนไม่มา รักทุกคนในชมรมผู้สูงอายุ
อืม
โอ้รักแม้ไกลสุดแผ่นดิน ปีกรักจะโบยบินติดตามไป รักแล้วไม่หวั่นกลัวแม้ตัวจะห่างไกล เมื่อฉันรักเธอรักหมดใจ เธอไม่รักฉันก็ช่างเธอ ให้ฉันรักเธอก็สุขใจ ถึงรักจะโศกสันช่างมันไม่หวั่นไหว เมื่อฉันรักเธอรักหมดใจ
เย้
ขอบคุณเสียงปรบมือให้กำลังใจกันนะคะขอบ
เป็นการร้องที่ ยังไงอ่ะ
ใจหัวใจ
อืมมี มีที่ครอบไมค์มาด้วย
ค่ะ
ครับ
นี่ไม่
พี่
ผม
ตั้งใจจะร้องนะเนี่ย
พี่ดูเล็บพี่ดูเล็บก่อน
ดูเล็บก่อน
กะกะอ่า
สีเหมือนกันเลย
แล้วก็ดูที่คล้องแล้วก็ที่ครอบใหม่อ่า
เห็นไหมครับประเทศไทยเรามี มี ความเก่งเรื่องทางการแพทย์ เห็นไหมครับ โรคปวดขาเนี่ยสามารถหายได้ภายในหนึ่งชั่วโมง เหรอ เหรอ ไปนั่งเถอะ
<laughs>
ขอบคุณ
โอ้โห
เมื่อเช้าพี่เชื่อไหมพี่เมื่อเช้าปวดขาเดินไม่ไหว
เออ
ไม่ใช่ตอนแรกนี่ ที่ที่มาเทียบทีอ่ะถือไม้เท้ามาด้วยนะแต่พอร้องจริงลืมไม้เท้าเลย
อ่า <laughs> อู
ลื้มไม้เท้าเลย
อู้อู้
ให้เขาสูงไปได้แต่ที่แค่นี้เขาได้
<laughs>
เยี่ยม
ดนตรีบำบัดเนี่ย
เอาดนตรีบำบัด
อ่า
พี่พี่อี้พี่พี่เชื่อไหมพี่
ต้องชวนพี่อี้มาแล้วเนี่ยดนตรีบำบัด
พี่เขามีมีกรรมนะแต่กรรมเข้ามาช่วงช่วง
อ้าว อ้าว
ช่วงที่จะร้องเพลงเขาก็หาย
เออใช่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 
พอร้องเพลงเสร็จกรรมมาอีกแล้วเดิน
<laughs>
นี่คือความชอบ
เวลาขึ้นเวทีอะค่ะองค์ลง
อ๋อ
เดินนี่ฉับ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 
The show must go on
เอ๊ะทำไมมันไม่เจ็บเลยเนาะ
ใช่ใช่
พอขาลงนะ
<laughs> อู้ อู้
มีอะไรอีกจะบอกอีกไหมครับ ไม่มี
ไม่มี
พี่มีความสุขไหม
รักหมดใจ
มีความสุขค่ะ
อ๋อ
เอาฟังเพลงสนุกสนุกอีกเพลงนึงเนาะ เพลงนี้แต่งจากนิทาน